สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากเลยที่มากันเยอะเลยนะครับ
ได้ไหมคะ
ขออนุญาตนะคะพี่หนุ่ม
ค่ะ
ทราบเรื่องพี่เมฆ เมื่อไหร่ยังไง
เมื่อคืนจ้ะ จริงเลย ก่อนเสียชีวิตเนี่ยก็ได้คุยกับภรรยาพี่เมฆนะฮะน้องเอ๋ก็จริงๆ คุยกันมาเป็นสัปดาห์แล้วแหละ นะฮะ ก็กังวลมากเหมือนกันเพราะว่ารอบล่าสุดที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็อาการก็ค่อนข้างหนัก นะครับ แต่ว่า เราก็ ไม่คิดว่าจะไปเร็วขนาดนี้ก็คิดว่าก็คงเหมือนทุกครั้งที่ เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ด้วยอาการนู้นอาการนี้แต่จริงๆเที่ยวนี้ค่อนข้างหนักนะเพราะว่าก็คุยกับเอตลอดว่าเอ๊ะ พี่เมฆเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่รู้สึกตัวเลยความดันตก อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โหเยอะนะอยู่ห้อง ICU แต่นี้เมื่อคืนเนี่ยเมื่อตอนเย็นเนี่ยพี่หนุ่มก็ <coughs> อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็เตรียมตัวที่จะกลับกรุงเทพไปทำงานเนาะแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ คือนอนไม่หลับตั้งแต่วัน ก่อนเมื่อคืนละเมื่อคืนวานรู้สึกนอนไม่หลับ จนมาเมื่อวาน ก็บอกแฟนพี่หนุ่มว่าให้โทรหาเอหน่อย อะไรเงี้ยเพราะว่าไม่กล้าโทรไปหาเขาเยอะเพราะว่ากลัวเขาก็ยุ่งอะนะอยู่โรงพยาบาลพี่ก็รู้ว่าเขาคงยุ่ง อะไรเงี้ยพี่หนุ่มว่าเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่า อยู่ห้อง ICU ไม่ดีเลยความดันลดอะไรเงี้ย ก็กังวลนะก็ขึ้นไปนอน แล้วบอกเอาแล้วเอ๋ทำยังไงเขาบอกเขาจะอยู่เฝ้าถึงเที่ยงคืนเพราะคุณหมอก็ไม่ได้ให้อยู่ที่โรงพยาบาลทุกคนต้องกลับบ้าน ในหอ ICU อะไรเงี้ยนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเที่ยงคืนอะไรเงี้ย เที่ยงคืนกว่าๆก็ พี่ก็พยายามขึ้นไปนอนนะพี่ก็นอนไม่หลับ อะไรเงี้ย พอเที่ยงคืนกว่า ก็มีโทรศัพท์มา <laughs> ก็รู้แล้วแหละว่า <laughs> ต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่เลยเที่ยงคืนกว่า ก็ไม่ได้อยากฟังนะแต่ก็ต้องฟัง ก็คือพี่เมฆเขาก็บอกพี่เมฆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่เก๋เป็นคนโทร
ใช่ใช่ใช่เขาบอกพี่เมฆเสียแล้ว บอกครับ แล้วจะให้ทำยังไงให้พี่ช่วยอะไรไหมตอนนั้นก็บอกว่า เดี๋ยวเอจัดการเดี๋ยวโรงพยาบาลก็อะไรเงี้ยพอถามเขาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าแล้วเรื่องพิธีศพเนี่ยจะทำในรูปแบบไหนยังไง เอก็บอกว่า อยากทำเป็นแบบคนพุทธเพราะว่าเคยคุยกับพี่เมฆแล้วตอนที่ยังมีชีวิตพี่เมฆบอกว่าแล้วแต่เอเลย ตอนนี้เนี่ย เอก็มองว่าถ้าทำแบบคนพุทธเนี่ยคนที่เป็นแฟนคลับหรือคนที่รักพี่เมฆผู้ร่วมงานเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงาน ได้ทันได้เยอะ นะครับ ก็เลยเลือกแบบนี้นะครับครอบครัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเนี่ยนะฮะ
ช่วงที่พี่เมฆอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนั้นในความรู้สึกของพี่หนุ่มช่วงระยะเวลาที่
ไม่ค่อยดี
อืม
ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเพราะว่า คือจริงๆก่อนหน้านี้พอหายมา คือพี่เมฆเนี่ยเขาขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วนะฮะ ตั้งแต่เป็นปีๆมาแล้วคือเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ไม่ดีจนเราก็หาพยายามช่วยทุกวิถีทางตอนนี้เนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ย ก็เหมือนดีขึ้นมานะดีโรคที่เป็นอยู่ก็ดีตุ่มก็ไม่ขึ้นนู่นนี่นั่นแต่แป๊บหนึ่งก็เข้าโรงพยาบาลพี่ก็เอ้ยเป็นอะไรเขาบอกว่าอ๋อ เลือดเกล็ดเลือดไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับก็เติมเลือดเข้าไปอะไรเงี้ย แต่เขายังไม่ดี เราเที่ยวนี้ก็เลยกังวลนิดนึงช่วงก่อนหน้าเนี้ย ก็จะกังวลนิดนึงเราก็จะทำคอนเสิร์ตให้เนาะวันที่26มีนาก็ยังคุยกับเพื่อนสนิทเลยบอกว่า ไม่รู้จะ ไหวผ่านคอนเสิร์ตหรือเปล่า
ใน
อันนี้ผมคิดอยู่คนเดียวนะแต่ว่าก็คุย ทีมที่ช่วยกันทำคอนเสิร์ตนี่ไม่ได้บอกเขา
อืม
กลัวเขากังวล
อย่างครั้งสุดท้ายที่พี่หนุ่มได้คุยเมื่อไหร่ครับ
คุยกับใครฮะ
พี่เมย์
โอ้คุยกับพี่เมฆนี่เป็นหลายสัปดาห์ คือพี่ไม่ได้คุยกับเขาโดยตรงปกติพี่จะคุยผ่านเอ เพราะว่าคุยแล้วเขาก็จะอยู่ข้างๆอ่ะส่งเสียงมานู่นนี่นั่นพี่เมฆเขาก็เป็นคนเข้มแข็งจริงเขาจะไม่ไหวแค่ไหนเขาก็จะไม่พูดหรอก มึงไม่ต้องมาเยี่ยมหรอก โอ้ยไม่ต้องมาบอยหนุ่มมันไม่ต้องมาอะไรประมาณนี้คือเขาเป็นอย่างนั้นนะคือเราก็จะรู้กันแหละว่าโอเคเป็นห่วงนะแต่ว่า ไม่ได้จะพูดคุยกันทุกวันอะไรเงี้ยสมัยที่เขายังดีกว่านี้เขาจะเล่นไลน์ เราก็จะมีไลน์กลุ่มเพื่อนเราก็จะเห็นเขา ส่งนู่นส่งนี่ส่งอะไรแต่พอตอนหลังที่เขาป่วยมากๆเลยก็ไม่เห็นละ ก็จะถามผ่านเอว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อพี่เมฆเป็นอย่างนี้อย่างงู้นเรารายงาน ก็ไม่ได้นึกว่าจะไปเร็ว นึกว่าคงหนักแหละเหนื่อยแต่ว่า ก็ไม่นึกว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตอะไรเงี้ยนะครับ
ในความผูกพัน เพื่อนๆกับพี่เมฆเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไง
<laughs> หมายถึงว่าความผูกพัน
เรามาเป็นเพื่อนกันเขาเป็นคนแบบไหนยังไงกับเพื่อน
ก็ คือจริงๆพี่เมฆเขาเป็นคน เหมือนจะดูโผงผางพูดจาตรงไปตรงมานะจริงๆลึกๆเขาเป็นคนที่ คือเหมือนแข็งนอกอ่อนใน เขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมาก แล้วก็ดูเหมือนจะแบบ เขาเรียกอะไรเป็นนักรบบางระจันนะเข้มแข็งจริงๆเขาก็มีความ อ่อนไหว นะฮะแล้วก็ใจดี นะเป็นคนเหมือนปากร้ายแต่ใจดีจะเป็นลักษณะนั้นนะภายนอกนะแต่ว่า ถ้าเราเป็นเพื่อนที่สนิทกับเขาเราจะรู้ นะว่าบางทีเขาพูดไปนะบางทีมันก็ไม่ได้อะไรหรอก พูดไปด้วยอารมณ์นะขนาดนั้นแต่จริงๆลึกๆเขาเป็นคนใจดีเขาเป็นคนจิตใจดีแล้วก็เป็นคนอ่อนไหวขี้น้อยใจ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าคนสนิทจะรู้ถ้าคนที่ไม่ค่อยสนิทก็จะมองไม่ออกหรอกก็นึกว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งมากจริงๆเขากังวลมากแหละพี่รู้เพราะว่าตั้งแต่ป่วยเนี่ยเขาก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนที่ เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับพี่ก็รู้แหละก็คือจริงๆ สิ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องนี้แหละพี่ว่านะ แต่นี่ก็คงไม่ไหวจริงๆคงสู้ไม่ไหวจริงๆเพราะเขาจริงๆเขาเป็นคนที่สู้มากจริงๆเจ็บป่วยแบบ เยอะๆขนาดนี้5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสภาพจิตใจก็แย่ คือนอกจากป่วยทางร่างกายแล้วเนี่ยใจก็คง แย่ไปด้วยหงุดหงิดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมันเจ็บปวดด้วยแสบผิวร่างกาย อะไรก็มันก็ไม่ได้อย่างใจ คือคนเป็นนักกีฬาที่เขาจะเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลาขยับเขยื้อนตลอดเวลา ออกกำลังกายตลอดเวลา นะกลายเป็นคนที่เหมือนทำอะไรไม่ได้พี่ว่าเขาเครียดมากด้วยนะครับ
ช่วงค่ะเอาต่อ
พี่หนุ่มย้อนกลับไปที่เราแนะนำให้เขาไปขอขมากรรมเขาได้ทำหมดแล้วตอนนี้คือเขาก็ไปอย่างหมดห่วงสบายตรงนี้พี่หนุ่มคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเรื่องของการขอขมากรรมก็เป็นสิ่งที่เราก็พยายามหาวิธีก็อย่างที่บอกกับพี่น้องนักข่าวทุกคนนะครับว่า เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ ไม่เสียหลายอะไรนี่เราก็ทำในสิ่งที่ดีๆเนาะทำบุญ ไหว้พระขอพรก็เป็นอะไรที่เราก็อยากทำ แล้วก็ ส่วนหนึ่งของ การที่ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงนะฮะเรื่องของการหมดกรรมเนี่ยมันก็คือ <laughs> ก็มีเหตุการณ์นี้อยู่ด้วย ก็คือบางคนที่เขาหมดกรรมบางทีเขาก็หาย
อืม
บางทีเขาก็ ไปเลย
ไปสบาย
ใช่มันก็จะมี
ซึ่งพี่หนุ่มเชื่อแบบนั้นใช่ไหมครับผม
คือพี่ไม่รู้หรอกเรื่องนี้คือเราก็ ไม่มีความรู้พอที่จะตอบได้นะครับแต่ว่าก็เป็นวิถีทางที่เราก็ทำให้เขาดีที่สุด นะก่อนที่ ตอนที่พี่เมฆป่วยหนักๆเนี่ยพี่ก็โทรหาแกนะอาจารย์ไพศาลเนี่ย ก็บอกว่าก็ต้องไปปล่อยปลาหรือไปทำบุญเพิ่มลองดูแต่ว่าให้ญาติพี่น้องอะไรไปก็ได้ช่วยเขา นะเขาอาจจะหมดกรรมจริงๆหรือว่า คือถ้าเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้มันก็จะมี กรรมหลายภพชาตินะมันไม่ได้มีภพชาติเดียว ตอนนี้มันก็ มีส่วนที่เขา อาจจะหมดกรรมแล้วเนาะแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ แล้วก็ไป
ไปอย่างสบาย
สบาย ไปในที่ใหม่ไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไป นะครับ พวกเราที่เหลือก็เดี๋ยวทำบุญเยอะๆทำให้เขา
อย่างเมื่อกี้เข้าไปได้ไปลาเขายังไงบ้าง
ก็บอกเขาว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะพี่เมฆทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือพี่ก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่ จะไม่ใช่คนที่ชอบดราม่าให้คนมานั่งเศร้าเสียใจอะไรเขาเยอะๆนะเรา ก็พยายามที่จะตั้งสติไม่ฟูมฟายแล้วก็จะไม่แบบ พูดอะไร ให้ทุกคนรู้สึกเสียใจรู้สึกแย่มากขึ้นนะทุกคนก็เสียใจมากแล้วก็ พยายามตั้งสติแล้วก็ใช้ชีวิต ทำหน้าที่ของเราต่อให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ คือจริงๆในเรื่องนี้เราก็มีความคิดอยู่บ้างแล้ว พอตั้งแต่เขาป่วยมาเนี่ย ก็มีความคิดอยู่ลึกๆแหละว่า จะไหวหรือเปล่านะบางทีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่ามันทำใจไม่ได้นะ มันไม่ได้กระทันหัน ก็มี เขาเรียกอะไร มี
เราทำใจ
ก็เผื่อใจไว้
เผื่อใจไว้ตลอดเพราะว่า เขาก็ป่วยรุนแรงนะครับ
อยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นใน
เพราะหลายคนอาจจะสงสัยว่างาน
วันอังคารหน้า
ยังจัดเหมือนเดิมไหม
อืม
26 มีนานี้นะฮะจริงๆเรามีคอนเสิร์ตที่เราจะทำให้พี่เมฆตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละ
19
เริ่มมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว นะครับแล้วก็มีความตั้งใจตั้งแต่ต้นปี นะครับแล้วก็ จะทำคอนเสิร์ตเพื่อที่จะหารายได้ช่วยเหลือ นะครับทางครอบครัวของพี่เมฆด้วยแล้วก็ ตัวเขาด้วยแต่วันนี้พอเขามาเสียชีวิตก่อนที่จะถึงวันที่26มีนาเนี่ยก็คุยกับทีมงานว่ายังไง คอนเสิร์ตของเราเนี่ยนะฮะ ก็ยังคงจะมีต่อไปเพราะว่า แน่นอนว่าถึงพี่เมฆไม่อยู่แต่ว่าครอบครัวก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ พี่เชื่อเหลือเกินว่า รายได้ทั้งหมดที่เราจะไม่หักค่าใช้จ่ายเลยเนี่ยที่นำมาช่วยครอบครัวพี่เมฆเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะ นะครับแล้วก็พี่เชื่อเหลือเกินว่า แฟนๆหรือคนที่รักพี่เมฆแฟนคลับต่างๆเนี่ย ก็รอคอนเสิร์ตนี้รอที่จะมาช่วย นะครับก็คุยกับทีมงานว่าเดี๋ยวเราจะเดินหน้าต่อนะครับอันนี้เดี๋ยวแนะนำหน่อยนี่พี่เชงนะฮะพี่เชงมาสเตอร์พีซพี่เชงเนี่ยเป็นคน
ครับรู้จักเลย
ดูแลทั้งหมดในเรื่องของการจัดงานนะพี่เบน นะครับพี่เบนก็ จะเป็นส่วนหนึ่งเลยในการช่วยเหลือ พวกเราในการจัดงานนี้ขึ้นมานี่ก็พี่โรจน์นะแนะนำให้รู้จักก็ พวกเราก็ช่วยกันแบบอย่างเงี้ย คือก็เป็นเพื่อนเป็นคนที่รักพี่เมฆแล้วก็มาร่วมมือกันที่เหลือก็เป็นศิลปินอีกมากมาย พี่ว่ามากกว่า40ชีวิต
30-40 ชีวิต
นะฮะที่พอบอกข่าวกันไปทุกคนก็ผมมาผมช่วย มาช่วยกันคนละ <laughs> 2 เพลง3เพลง นะครับเราก็พยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วก็ที่ต้องขอบคุณมากๆส่วนหนึ่งก็คือโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับที่ เลียบด่วนเอกมัยรามอินทราเพราะว่า น่ารักมากช่วยพวกเราเต็มที่เลยในการที่จะ ให้สถานที่นะให้ใช้สถานที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ บริหารจัดการเรื่องของการเก็บค่าเข้าให้นะเก็บค่าเข้าเนี่ยเงินทั้งหมด ก็จะเอาไป มอบให้ครอบครัวพี่เมฆหมดเลยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยเพราะค่าใช้จ่ายเนี่ยพวกพี่ทุกคนก็จะเป็นคนดูแลไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นต่างๆเรื่องของการทำอีเวนต์เนี่ย นะครับ ก็ยังจัดขึ้นเหมือนเดิมนะฮะ26 มีนาคมตั้งแต่ 6 โมงถึงตี 1ที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ ชื่อคอนเสิร์ตเนี่ย เพื่อนมีไว้ทำไม <laughs> ทีแรกตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการเป็นคอนเสิร์ตเพื่อรำลึกละแต่พี่หนุ่มมองว่าคอนเสิร์ตอะเราก็จะไม่ทำให้ไปในทางดราม่าหรือว่าเศร้าโศกมากเพราะว่าก็พี่เมฆก็
เพื่อนมีไว้ทำไม เศร้าโศกนะฮะ
เท่าที่พี่รู้จักเขาเขาไม่ใช่คนที่จะต้องมานั่ง เสียใจอำลาอะไรเขาขนาดนั้นนะก็คือ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะเราที่เหลืออยู่ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทุกคนมาในวันนี้ก็มาเพื่อรำลึกถึงเขานะในงานคอนเสิร์ตนี้แล้วก็คอนเสิร์ตก็ยังสร้างความสุขความสร้างรอยยิ้มสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนแล้วก็เงินรายได้ทั้งหมดก็นำไปช่วยครอบครัวเห็นไหมถ้าเมื่อกี้เข้าไปอ่ะ พอเราเจอลูกๆเขานะพี่ก็ สะเทือนใจที่สุด เรื่องนี้เพราะ เราก็มีลูก
ได้บอกอะไรกับพี่เอก ถึงเรื่อง
ก็บอกให้เข้มแข็ง
อืม
บอกให้เข้มแข็งบอกให้ เราก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปนะครับทีนี้เอ๋ก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว ซึ่งจริงก็ซ้อมเป็นหัวหน้าครอบครัวมา5 ปีแล้วนะเพราะว่าตลอดเวลาที่พี่เมฆป่วยเนี่ยเอ๋เขาก็ เหมือนดูแลทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่คล่องเก่งมาก นะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแล้วเราก็ต้องชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจเขามากๆเพราะว่าเขาทำหน้าที่ภรรยาได้สมบูรณ์แบบ นะครับทุกคนก็คงรู้แหละ นะดูแลคนป่วยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เราก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็พยายามช่วยให้ได้มากที่สุดพี่หนุ่มก็ พอตอนนี้ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์อะไรดีๆ ก็จะแนะนำมาบอกว่าเอามาเดี๋ยวเผื่อทำอะไรได้ทำเป็นธุรกิจให้ครอบครัวเขาได้ ดูแลจะได้มีรายได้ในการดูแลลูกดูแลครอบครัวต่อไป
อืม
นะครับรวมทั้งอาจจะมีหนี้สินจากการที่ ดูแลรักษาพี่เมฆตลอดมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ ต้องลุย
แต่ว่าเพื่อนๆก็ยัง
Support
ยัง
ก็เพื่อนๆนักแสดงศิลปินทุกคนก็ช่วยกัน support ถึงวันนี้ ตอนนี้เรามีศิลปินนักร้องเกือบ50 คนแล้วนะฮะแล้วก็พอข่าววันนี้ที่เมฆเสียชีวิตไปเนี่ย ก็มีอีกหลายท่านที่ติดต่ออยากจะมาร่วมช่วยกันแต่ทั้งหมดการร่วมช่วยกันเนี่ย เราก็รำลึกถึงเมฆนะครับแล้วเราก็เห็นความสำคัญของคนอยู่ที่ยังต้องใช้ชีวิตต่อไปนะครับคนอยู่ก็ต้องการกำลังใจที่ดีจากเพื่อนๆของเมฆซึ่งเราคิดว่าเพื่อนของเมฆทุกคนก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของเมฆที่คอยจะช่วยเหลือตัวภรรยาและตัวลูกๆต่อไป
ขออนุญาตนะคะเมื่อกี้ที่พี่หนุ่มพูดว่าค่อนข้างมีหนี้สินที่
นะครับ
ค่ารักษา
ค่ารักษา พอ
จำนวนเท่าไหร่
เผื่อว่าคอนเสิร์ตนี้
จะได้แบบว่ามีคนช่วยได้เยอะ
เอาจริงๆพี่หนุ่มไม่ทราบ
ค่ะ
นะพี่หนุ่มไม่ทราบเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวพี่ก็ไม่เคยถามหรอกแต่ว่า รู้ว่ามี นะเยอะแล้วก็ แล้วก็แน่นอนว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลก็มีค่าใช้จ่าย นะ มีลูกทั้ง3คนเนาะ ค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิต นะค่าเทอมค่าอะไรต่ออะไรกิจกรรมต่างๆมากมาย มันเยอะอะพี่รู้แหละคือถ้า คนที่มีครอบครัวที่มีลูกเนี่ยก็จะเข้าใจเป็นอย่างดีเลยนะครับในพี่ก็ ไม่เคยถามนะว่ากี่บาท เท่าไหร่แต่พี่เมฆเขาพูดบ่อยถ้าคนติดตามใน โซเชียลของเขาอะเขาก็จะพูดบ่อย ก็เยอะแหละไม่น้อยหลักล้าน นะครับก็ช่วยกันจริงๆจริงๆไม่ได้จะมาเรี่ยอะไรหรืออะไรนะเพราะว่าเราก็ทำตามกำลังที่ตัวเราทำได้ นะครับหมายถึง แฟนคลับหรือว่า FC อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ทำตามกำลังครับใคร ว่างก็มานะมาช่วยกัน อันนี้ก็ศิลปินก็เยอะมากเอ่ยชื่อแทบไม่หมดก็ต้องขอบคุณศิลปินบางท่าน ได้ข่าววันนี้ก็โทรมาว่าอุ้ยพี่ จะจัดอยู่หรือเปล่าพี่เมฆเสียแล้วอะไรเงี้ยบอกจัดครับจัดเหมือนเดิม นะเขาบอกอุ้ยดีเลยดีเลยยิ่งต้องจัด นะครับเพราะว่าอยากช่วยครอบครัวเขา
อยากบอกอะไรกับเพื่อนครั้งสุดท้ายค่ะ
<laughs> ก็นั่นแหละครับบอกว่าไม่ต้องห่วงละไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ ก็ทุกคนที่อยู่ข้างหลังก็ เข้มแข็งนะครับผมเห็น เมื่อกี้พี่หนุ่มเห็นลูกๆเห็นภรรยาพี่เมฆแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยนะเพราะว่าเขาเข้มแข็งนะทั้งหมดเลยเข้มแข็งมาก แล้วก็เขาก็จะทำหน้าที่ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดแทนพี่เมฆนะ พี่เมฆทำดีที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้นเลย นะครับ
โอเคนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ